ขอน้ำหอมกลิ่นคนสวยขา
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่จวนจีฮุนใช้ กลิ่นเหมือนแพรสดๆ ฉ่ำๆ สวยมาก ต่อมาหาง่ายหน่อยเป็นโทนกลิ่นดอกไม้นุ่มๆ รู้เลยคนสวยเดินมา ผู้หญิงจะสวยที่สุดในวันแต่งงาน กลิ่นนี้คือตอนต้นจะรุนแรงหน่อย ต้องรอ dry down เป็นคนสวยเลย สุดท้าย Dior J'adore ตัวนี้หอมหวานน่าทะนุถนอม รู้เลยคนสวยใช้
น้ำหอมลดอายุคุณหนูขับเบนซ์
นี่ หอมสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบ หอมเก๋สะอาดคุณหนูสุดๆ อันนี้คุณหนูในเกาหลีนะ เพราะว่าถ้าเดินกังนัมอ่ะกลิ่นเนี้ยจะเจอบ่อยมาก พกกระเป๋าฉีดทั้งตัวทั้งผมนะ กลิ่นหอมสะอาดไม่เหมือนใคร เก๋สุด
น้ำหอมที่ฉีดแล้วแฟนเสียอาการ
ๆ น้ำหอมยั่วระดับตำนานมีทั้งหอมหวานทั้งลึกลับ น้ำหอมที่รีฮาน่าใช้แล้วทุกคนบอกว่าเธอกลิ่นหอมอย่างกับสวรรค์เลย Body Care จาก Sol de Janeiro กลิ่นนี้กลิ่นใหม่ หอมเหมือนไอติม เลื่องลือสุดๆว่าทาก่อนนอนแล้วไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ถ้าอยากฟังอีกบอกโดนัทได้นะคะ เดี๋ยวมาต่อ